เม้นถล่มทลายกานต์วิภากรร่ายยาวหลังเสือออกโหนกระแส กลายเป็นประเด็นใหญ่โตที่หลายคนให้ความสนใจอย่างมากสำหรับประเด็นของกานต์วิภากรกับลูกชายเสือและแฟนสาวดรีมที่ตอนนี้กลายเป็นมหากาพย์ที่ยืดยาวทางด้านเสือและดรีมก็ออกมาเปิดใจถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นผ่านรายการโหนกระแสโดยล่าสุดกานต์ได้เคลื่อนไหวหลังจากที่ลูกออกรายการโดยได้โพสต์ภาพในอดีตพร้อมหน้าพร้อมตาพ่อแม่ลูกผ่านทางอินสตาแกรมพร้อมระบุข้อความว่าคำว่าลูกเราแพ้เขาตั้งแต่รู้ว่าท้องแล้วทำไมกานต์จะต้องสู้กับลูกแม่คนนี้ทำทุกอย่างเพื่อลูกมาตลอดทุกคนทราบดีถ้าจะทำร้ายหรือฆ่ากันคงไม่อยู่รอดจนถึงทุกวันนี้อยากทำอะไรก็ตามสบายถ้าไม่มีมือที่3 4 5ก็ไม่มีปัญหาอะไรเลยทุกอย่างแทบไม่มีสมบัติเป็นชื่อเราเองเลยหาได้เท่าไหร่ก็ให้ทุกคนเท่าๆกันแต่การเลี้ยงผิดตรงที่ทำงานหาเงินมากเกินไปจนไม่มีเวลาถามจิตใจเขาว่าต้องการอะไรแน่ขอโทษนะลูกทั้ง3คนแม่ตายแทนลูกได้ไม่ใช่เป็นแค่คำกล่าวลอยๆสำหรับกานต์คือเรื่องจริง อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะขอบคุณค่ะ